สวัสดีกับชาว Arena Breakout กันทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเราเอาปืนแต่งนะปืนอะไรก็ไม่รู้ เราว่ามัน น่าจะเล่นมันเลยก็เลยแต่งมานะเป็นทรงสายกึ่งสไนนะก็เป็นสไนนั่นแหละแต่ บอกว่าเป็นกึ่งสไนแล้วก็ นี่เลยขึ้นหินเหมือนเดิมครับโอ้ติดอะไรก็ไม่รู้ครับ เพื่อนบวกนะเพื่อนบวกหรือเปล่า มีคนครับยิงยิงยิง ล้มหนึ่งครับ แล้วก็ดูครับว่ามีเพื่อนเขาหรือเปล่านะ ถ้ามีเพื่อนก็ กินช็อกโกแลตก่อน แล้วก็นั่งรอสักพักไม่มีเพื่อนแล้วก็มา loot ของนะครับผม ก็ นี่แหละไปไวๆครับ loot ของง่ายๆ ผมสับสนมากเลยกับบอทกับคนเนี่ยโหเป็นอะไรที่สับสนนะ แล้วก็มาออก ตรงที่เขาไม่ให้เอากระเป๋าออกนะครับผมเรานั่งรอตั้งนานไม่มีคนละเราก็เลยออก ตอนนี้เราก็ได้100,000นะเราก็ไม่เชิงว่าดักหรอกแต่เราก็ซุ่ม เผื่อมีเพื่อนเขานะ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันครับเราฆ่าไป เน้นเกมไวนะแต่เราก็นั่งรอนานเลย จากตาที่แล้วนะครับเราก็ มาเล่นอีกตาหนึ่ง แล้วก็ฟาร์มระเบิดก่อนเลยครับผม เผื่อมีระเบิดแล้วก็ของมาไม่เยอะนะรอบนี้ รอบนี้ไม่มีระเบิดครับผม เดี๋ยวเราไปหาดักซุ่มกันเลยดีกว่า ดักซุ่มจุดที่เราเคยซุ่มครับผม เราก็มาปืนอะไรก็ไม่รู้นะนี่แหละ ที่ซุ่มผมมามีคนมาพอดียิงเลยครับรออะไร ตุยครับบอทตัวนี้มันชักเหิมเกิมนะมันไล่ยิงผมเฉยเลย ให้เพื่อนเขาวิ่งไล่ฟาร์มกันครับเราเก็บไปหนึ่งตัวครับแต่มันก็มีเสียงปืน คนยิงอยู่นะ แล้วก็หนัก มาดัก ซุ่มดูพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ ไปลุดของครับผม นะมีบอทชี้อยู่นะนี่ เราดูสักพักแล้วไม่มีคนแล้วก็มารูทของครับผม มีปืนไรอ๋อปืน M24 เก็บไปครับเก็บหมด เขาฟาร์มมาด้วยนะ รูทอย่างเดียวครับ สายรูทครับผม โดบยาเลยเราจะไปดักรอ และตอนนี้ผมก็มาดักตรง AirDrop นะ AirDrop แล้วก็วิ่งเช็คแล้วละไม่มีของดีแล้วก็มาดักซุ่มครับเพื่อนเราก็ซุ่มเพื่อนเราก็ยิงเจ็บแล้วนะเราก็มายิงซ้ำครับผม ยิงซ้ำแล้วเราก็จะไป นี่บอกเพื่อนก่อน-1นี่ว่าไป แล้วเราก็จะไปรูทของครับเพื่อนไปแล้ว เพื่อนจะ วิ่งรูทแล้วเราก็ต้องวิ่งรูทตามครับ วิ่งรูทเลยแล้วไป เพื่อนกำลังโจกเลยโจกโจกโจก แล้วก็โจกตามเพื่อนนะ แต่เราก็ได้ปืนมานิดหน่อยครับผมก็ไม่เป็นไรแล้วก็ ออกครับผมเพื่อนพาออกตรงนี้นะ ก็ดีเลย ดีกว่าวิ่งไกลๆครับผม ส่องดูนะส่องดูเผื่อมีคนมาตลบหลังเรา ยิงบอทไปหนึ่งนัด แล้วก็ออกครับผม ได้มา150,000นะรอบนี้ มาดูกันครับฆ่าคนไปกี่คน แล้วก็มาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับผมตานี้เราก็ไป2คน ไปกับใครไม่รู้เราก็ไปกับ เราสุ่มห้องมานะ แล้วก็อัดยาก่อนเลยแล้วเราค่อยไปกัน ผมก็วิ่งมาสักพักผมก็เห็น airdrop นะ แล้วก็อ้าวบอทมันเฝ้าเราก็ เก็บหนึ่ง เช็คแม็ก แล้วเราก็เปลี่ยนแม็ก เติมลูกกระสุน สมมติอะไรละอัดยาก่อนแล้วค่อยเติมลูกกระสุนนี่ แม็กเรามันเป็น แม็กเร็วนะก็คือมัน ยิงรูทได้ไวเราก็ต้องเติมแม็กไว้เพราะว่า เวลายิงจริงๆมันจะได้ยิงแบบ แม็กต่อแม็กต่อเนื่องเนาะเราก็มาดู airdrop ไปครับ น่าจะ มีของดีหรือเปล่านะ ก็โอเคมีกล้องมี อะไรก็เก็บไว้ก่อนครับ มันเป็นของนะเก็บไว้ก็เอ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่ง ขอยิงหน่อยขอยิง ยิงครับอ๋อน่าจะมีเพื่อนเขานะ น่าจะมีเพื่อนเขาแล้วก็ดู แต่ผมได้ยินเสียงเขาวิ่งอยู่ข้างอ่างนะ ผมก็เลยวิ่งลัด กะว่าจะวิ่งลัดแล้ว ปึ๊บ แต่เพื่อนเขาอยู่ไกลนะหรือว่า3ตัวก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะเล็งยิงนั่นแหละแต่เรามัน ไม่กล้าเลย นี่เขาก็เลยขว้างระเบิดมานะ แล้วก็จัดระเบิดไฟไป ลูก2ลูกจัดให้เป็นชุดใหญ่จัดไปครับเขาขว้างมาทางไหนจัดไปโอ้เจ็บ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  ผมเจ็บมากครับผมกลับไปตั้งหลักก่อนครับ ตั้งหลักปั๊มยาก่อนครับผม เฮ้ย ผมสับสนมากเลยบอทหรือว่าคนก็ไม่รู้ ไออยู่ข้างขอบอ่างนะถ้าผม รู้ว่าเป็นบอทผมน่าจะโยนระเบิดแม่นกว่านี้นะ อันนี้ผมก็อัดยาครับจะตายจะตุยเจอเม็ด2เม็ดตุยเลยเนี่ย ยาเราก็ไม่ได้เอามาเยอะนะเราก็มาพอเป็นพิธีอ่ะ เผื่อแบบว่ารูทเขาล้มแล้วเราก็ ค่อยฟาร์มเงี้ย ก็เป็น step เป็น step <laughs> เป็น step ของคนงบน้อย ถ้าตายก็ไม่เป็นไรครับปืนนี้เราก็เป็นปืน loot ฟรีนะ เราก็ไป loot มาจากตาที่แล้วแต่ ผมตุยเฮ้ยผมไม่ตุย แต่คลิปมันอยู่ไหนวะเออใช่ใช่คลิปหายไปไหนไม่รู้ เราก็เล็งครับเผื่อเขามาแต่เราก็ ใจสั่นๆนะนี่ หรือว่าลืมกิม M100 หรือเปล่าไม่รู้นะ ใจก็เลยสั่นเราเติมแม็กไว้ก่อนครับเติมลูกกระสุนให้เพียบพร้อม เผื่อเราจะไป วิ่งล่อตีนอีกรอบหนึ่งครับ เรามีระเบิดแฟลชโอ้วิ่งติดเรือ ตายช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้วิ่งติด กว้างไปครับ เราไม่รู้นะว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นคนอยู่ตรงนี้แต่เป็นบอทร้องอ้ายร้องอะไรของมันก็ไม่รู้นี่ไง แล้วก็ มายิงบอทครับ โอ้ยตายตายตาย อันนี้อยู่ช่วงตกใจครับตกใจ ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นโอ้ยตายตายตายยิงบอทไม่ตายหัวจะปวด ก็พักนี้ทำงานนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วก็ นิดๆหน่อยๆหัวจะปวดเราก็เติมลูกไว้ครับ ยิงไปเติมไปยิงไปเติมไป ตอนนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเราจะวิ่งเช็คอยู่บนก้อนหินเอานะ เราจะวิ่งขึ้นบนก้อนหิน เพื่อเราจะเห็นคน เห็นหรือเปล่าวะ ดูก่อนครับดูก่อน วิ่ง ขึ้นก้อนหินครับฟึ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 บอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นนะโอ้แต่เขายิงโดนผมนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ นี่ผมไม่เห็นเขานะ แล้ว โอ้ตัวจะตุยครับตัวจะตุยกลับไปตั้งหลักเหมือนเดิมครับ โอ้ตายตายฤทธิ์ยาหมดครับ เดินขากระเพกเลย เราเล่นได้เราก็เล่นนะเล่นไม่ได้เราก็ถอนครับผม แค่นี้เราก็ถือว่ากำไรแล้วยิงเขาล้มแต่เรารูทไม่ได้นะเสียดายอย่างเดียวเรารูทไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ไงว่าเพื่อนเขามี1หรือ2แต่ที่แน่มี1ตัวอยู่แล้วแน่ๆเลย แต่ลูกกระสุนเขาเป็นลูกกระสุนคมนะมันไม่มีบาดแผลไอ ฉีกขาดนะ ที่มีบาดแผลฉีกขาดเลือดผมจะไหลหมดตัวนะ ก็ถือว่าโชคดีไป อันนี้ผมก็มา เอาของจาก AirDrop ครับเผื่อมี อะไรเพิ่มเติมแต่เราก็เก็บหมดแหละ เก็บไปหมด แล้วเราก็จะเตรียมออกกันนะ เพราะเล่นไม่ได้แล้วพอมันช้ำแล้ว เลือดแดงเลือดแดงแล้วมันช้ำนะ มาเราก็ถึงทางออกกันละ โอ้ยเกือบตุยเมื่อกี้นี้ ถ้าผมมี ยาก็น่าจะเล่นนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ผมไม่มียาแล้วอ่ะผมก็ หาออกแค่นี้แล้วก็ พอรวยอยู่ แล้วเล่น safe safe ดีกว่าครับดีกว่าวิ่งไปเสียของให้เขานะ อย่างน้อยเราก็มีปืนไว้เล่นตาหน้าได้มีของไว้เล่นตาหน้าได้ เราก็มาดูกันครับเราจะออกเท่าไหร่ เราก็ออกแสนกว่าเหมือนเดิมครับผม ฆ่าไป7ตัว เพิ่มเติมก็ ยิงบอทมั่งยิงคนมั่งนิดๆหน่อยๆครับผม เรา ไม่ได้บ้าบูครับ เพราะเราก็เล่นไม่ค่อยเก่งแล้วก็